สภาพภาวะอากาศก็ถือว่าแห้งแล้งแดดร้อนแรง เฮ็ดกับข้าวแล้วเราต้องรดน้ำรดฟืนรดไฟเนาะ เพราะว่าเพื่อเป็นการป้องกันเพื่อบ่ให้ไฟไหม้บ้านไหม้เรือนหรือว่าเกิดจากอัคคีไฟไฟไหม้บ้านไหม้เรือนไหม้ซานเนาะทุกคนเนาะ เราต้องกำจัดโดยวิธีป้องกันง่ายๆ คือเอาน้ำรดฟืนรดไฟของเรา เพื่อให้มีความปลอดภัยต่อบ้านเรือนซานเนาะทุกคนเนาะ นี่ โอ้ โอ้ โอเค บ้านเฮือนซานของเราก็จะมีความปลอดภัยขึ้น หอมเทียมกำลังเหลืองดีเนาะทุกคนเนาะ ทักทายสบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสอง Channel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ คลิปนี้ก็บ่าวสองจะมาเฮ็ดเมนูคั่วยอดมะม่วงคั่วใส่แคบมันหมู ติดตามบ่าวสองไปเนาะ จะมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆกัน ลองเฮ็ดเมนูนี้กินเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ เมนูคั่วยอดใบมะม่วงหรือว่าคั่วยอดมะม่วงใส่แคบมันหมู จะทดลองเฮ็ดเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ ไปตามชมนำกันเลยทุกคน อันนี้ยังบ่ทันได้คั่วเทื่อเนาะ เพราะว่ากำลังต้ม เอ่อ ต้มยอดใบมะม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้มสุกแล้วก็มาซอยหรือว่ามาสับให้มันหม่นแล้วก็เอาแคบมันหมูนี่โรยเนาะ แบบว่าเอาโรยใส่แล้วก็จะคั่วไปพร้อมไปนำกัน อันนี้ยังบ่ทันได้คั่วเทื่อเด้อทุกคน ไป บัดนี้เรามาคั่วยอดมะม่วงใส่แคบมันหมูกันเลย เมนูแซ่บๆของเรา ไป บ่าวสอง Channel เราลุย เกมดังไฟหรือว่าก่อไฟเป็นที่เรียบร้อย ก่อไฟก็แบบใช้เคียง เคียงเก่าเนาะ เคียงแบบว่าใช้เคียงสมัยตั้งแต่กี้แต่ก่อนก็ยังใช้เคียงเก่าๆ เคียงเก่าๆเนาะ สมัยแต่กี้แต่ก่อนก็ใช้เคียงตัวนี้เนาะ แต่ว่าถึงดึกจำบรรพ์หรือว่าถึงปัจจุบันนี้ก็ยังใช้เคียงตัวเก่านี่ ใช้เคียงตัวนี้ ใส่เข่งเก่ามาถึงดั้งเดิมนี่เนาะทุกคนเนาะ ให้พริกเกลือเข้ากัน คนให้มันเข้ากันเข้ากับพริกกับเกลือเนาะทุกคนเนาะยอดใบมะม่วง เป็นแคบหมู ใส่มือเลยเนาะทุกคนเนาะ บ่าวสองจะบ่ใส่บ่วงใส่ หยังเนาะแต่ว่าจะใช้แต่มือเนาะเพราะว่า เฮ็ดแบบ บ้านๆเนาะทุกคน <laughs> ใส่มือนี่แหละแซ่บดีนะทุกคน ใส่บ่วงมันจะบ่ค่อยแซ่บบ่ อ่า ใส่บ่วงมันจะบ่ค่อยแซ่บเนาะมันบ่มีรสชาติเนาะ ใส่มือนี่แหละดีนะ มันแซ่บดี แต่ว่า ยอดใบมะม่วงหรือว่ายอดอ่อนของใบมะม่วงนี่ บ่าวสองก็โดนๆเนาะ บ่จักหลายฟ้าหลายปีโดนๆหากะมาได้มาเฮ็ดหรือว่าได้มากินหากะเฮ็ดมาเฮ็ดกิน ตอนนี้เนาะทุกคนเนาะ ถือว่าหลายฟ้าหลายปีเติบ เคยกินอยู่เคยกินตั้งแต่ เป็นเด็กน้อยเนาะเคยกินตั้งแต่เป็นเด็กน้อยตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะพ่อแม่ชวนหรือว่าพ่อแม่พา พากินเนาะทุกคนเนาะ พาพ่อแม่พากินตั้งแต่น้อย อันที่จริงก็เคยกินอยู่แต่บ่าวสองก็ มักหลายเนาะมักแรงแล้วก็บ่าวสองก็จะมา ต่อยอดหรือว่าสืบทอดพ่อแม่แล้วก็เอามา อ่าเอาวิธี นี้นะลองมานำมาใช้เบิ่งแล้วก็มา เฮ็ด เมนูหรือว่าเฮ็ดอาหาร เบิ่งเนาะทุกคนเนาะว่า อันที่จริงก็แซ่บอยู่เนาะน่ากินอยู่ แบบมันก็คล้ายๆคือ ใบหรือว่าคล้ายๆคือรสชาติ อ่าผักฮี้เนาะผักฮี้ แต่ว่าอันนี้เป็นใบยอดมะม่วงหรือว่าใบยอดอ่อนของมักอ่าใบ ใบมะม่วงเนาะทุกคนเนาะ โอเคน่าจะเข้ากันอยู่เนาะทุกคนเนาะ ลองชิมเบิ่งเนาะ อืมพอดี พริกเกลือแป้งนัวพอดีแล้วก็บ่าวสองจะทำการคั่วเลยทุกคน คั่วเลยทุกคน โอ้หอมเทียมกำลัง ได้ที่พอดี หอมเทียมกำลังเหลืองดีเนาะทุกคนเนาะ โอ้พอดีแล้วบัดนี้นะ โอเค บ่าวสองได้เอา ยอดใบมะม่วงหรือว่า ยอดมะม่วงนี่ เอ่อผสม เกลือแป้งนัวหยัง ยังเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ แต่บ่าวสองก็จะคั่วเลยทำการคั่ว นี่ หอมหอมทุกคน โอ้ มาหยังดำๆ คือแบบไฟไหม้หมากเผ็ดเนาะทุกคนเนาะ แซ่บๆเด้อทุกคน นี่ ประมาณนี้เด้อ ขั่วใบมะม่วงอ่อนหรือว่าขั่วยอดมะม่วงเนาะ ขั่วยอดอ่อนของใบมะม่วงทุกคน บ่าวสองก็บ่ฮู้ว่าจักสิเว้าแนวใดดีเนาะทุกคนเนาะ นี่อันนี้เป็นแคบหมูแคบมัน แคบมันหมูเด้อทุกคน หม้อก็หม้อเก่าๆเนาะทุกคนเนาะ บ่าวสองก็ยังบ่ทันได้ซื้อหม้อใหม่เทื่อ เพราะว่ากำลังจนเนาะ บ่มีเงินบ่ไม่มีตังเนาะ บ่ได้ซื้อหม้อใหม่ แต่ว่าใช้หม้อเก่าเอาเท่าที่เรามีแล้วก็ใช้หม้อเก่าไปก่อนเนาะทุกคนเนาะ ส่วนหลายก็จะโฟกัสแต่เรื่องอาหารการกินเนาะ แต่ว่าหม้อก็พอใช้ได้อยู่ทุกคน โอเค บ่าวสองจะเอาปลาแดกหรือว่าปลาร้า ปลาแดกเหยาะๆหรือว่าใส่หน่อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ นี่ปลาแดกของเรา ปลาร้าของเรา แซ่บๆ นัว แซ่บหอม ปลาแดกปลาร้า แล้วก็หอมแคบมันหมู ป๊า คือเป็นตาแซ่บแท้ พ่อแม่พากินตั้งแต่น้อยๆเด็กๆเนาะ บ่าวสองก็จะเป็นการ อ่า สืบทอดหรือว่าดูดดึงเอาวิธีการเมนูนำมาใช้เฮ็ดทำประกอบเป็นอาหารเนาะทุกคนเนาะ แดดร้อนพอสมควรเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็สภาพภาวะอากาศก็ถือว่าแห้งแล้งแดดร้อนแรง เฮ็ดกับข้าวแล้วเราต้องรดน้ำรดฟืนรดไฟเนาะ เพราะว่าเพื่อเป็นการป้องกันเพื่อบ่ให้ไฟ ไหม้บ้านไหม้เฮือนหรือว่าเกิดจากอัคคีไฟไฟไหม้บ้านไหม้เฮือนไหม้ซานเนาะทุกคนเนาะ เฮาต้องกำจัดโดยวิธีป้องกันง่ายๆ คือเอาน้ำหดฟืนหดไฟของเฮา เพื่อให้มีความปลอดภัยต่อบ้านเฮือนซานเนาะทุกคนเนาะ นี่ โอ้ โอ้ เรียบร้อยเลย โอเค แบบนี้ก็ถือว่าบ้านเฮือนซานของเฮาก็จะมีความปลอดภัยขึ้น ก่อนออกจากเฮือนทุกครั้ง อย่าลืมหดน้ำหดฟืนป้องกันความปลอดภัยให้แก่บ้านเฮือนซานก่อนเนาะทุกคนเนาะ ก่อนออกจากบ้านต้องเอาน้ำหดฟืนหดไฟให้มีความปลอดภัยสูงก่อนทุกคน พาเพื่อนๆพาทุกคนมาเบิ่งเมนูอาหารการกินของบ่าวสองเนาะ บ่าวสองเฮ็ดเมนู เมนูคั่วยอดมะม่วงเนาะ ถือว่าคั่วใบมะม่วงเนาะทุกคนเนาะ ใบมะม่วงอ่อน ผสมผสานใส่ปลาแดกปลาร้าเนาะ ใส่เครื่องของเครื่องปรุงอะไรทำไม นี่ อันนี้จะเป็นของกินที่พ่อแม่อ่าพากินมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เด็กน้อยเนาะ ตั้งแต่เป็นตั้งแต่พุ่นละ ตั้งแต่บ่าวสองยังเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะ แบบอาหารพื้นบ้านพื้นบ้านแบบบ้านๆเนาะ เมนูแบบบ้านๆ เดี๋ยวบ่าวสองจะชิมเป็นคำแรก เป็นคำแรกเพื่อเพื่อนๆเพื่อทุกคนเนาะทุกคนเนาะ จะเอามือจับเลยเนาะทุกคนเนาะ แบบง่ายๆกินแบบเรียบง่ายสไตล์บ้านๆ สไตล์บ้านนอกบ้านนาเฮาป้าแซ่บ อืม สุดยอดเลย กลิ่นมันคล้ายๆคือผักฮีเนาะ ผักฮีคั่ว อ๋อ ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ คันถ้าอ่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคน ถ้ามักคลิปนี้ก็บ่าวสองรบกวนฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวสอง Channel เด้อสำหรับคลิปนี้ก็เอาเมนูคั่วยอดใบมะม่วงออนมาฝากมาตอนเนาะ ประมาณนี้เนาะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ่าวสอง Channel ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี